สวัสดีครับพวกเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับ ผมตอนนี้กำลังจะ เตรียมตัวเข้าเชือกนะครับ ผมออกไป เที่ยวกันนะครับ ผมวันนี้ออกไปเที่ยวกันนะครับโอบบุญ โอ้แต่งเต็มมากเลยนะครับ ผมกางเกงปลี <laughs> กางเกงจะระเบิดแล้วครับ ผมตอนนี้ <laughs> โอบไปออม กางเกงจะระเบิดแล้วตอนนี้โอบบุญ โอ้โห พร้อมมากพร้อมมากจะไปเที่ยวแล้วโอบบุญเอ้ยเอ้ยเอ้ยพร้อมมากเลยครับพร้อมมากเลย อุ้ยเปิดประตูขั้นแรกแล้วนะครับผม <laughs> อย่าเฝ้าไปเด้ออบเด้อ อย่าเฝ้าไปเด้อลูก <laughs> เปิดประตูขั้นแรกแล้วครับโอบบุญ เอ่อเดี๋ยวรอ อ่ารอเข้าเชือกก่อนนะครับ ผมรอเข้าเชือกก่อนนะครับผม ไปลูกไป อ่ารอก่อนรอก่อนรอก่อนเอ้ยเอ้ย <laughs> อ่าสีแดงแรงฤทธิ์นะเบอร์สี่ด้วยนะครับผมเบอร์สี่ด้วยวันนี้ เออใส่ชุดเบอร์สี่ด้วยใส่ชุดเบอร์สี่ด้วยเอ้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 ยอยากออกเที่ยวแล้วอยากออกเที่ยวแล้วนะครับผม อ่าจะเปิดประตูอย่างเดียวเลย <laughs> อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อคันประตูหักแล้วอบเด้อบ่มีแนวใส่ในอบ เออบ่มีแนวใส่ในอบ บ่มีแนวใส่ในอบนู่นไปนู่นละ <laughs> เออไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วบ่มีแนวใส่ในอบเด้อเฮ้ยเฮ้ยดู <laughs> กางเกงสิแตกแล้วอบไปอบกางเกงสิแตกแล้วลูก เอามาเตยมา เตยมาแล้วเตยมาแล้วอ่าเดี๋ยวใส่นี้ให้เตยก่อนนะครับผม นี่ใส่ เชือกคล้องให้ใบเตยก่อนนะครับผมนี่คล้องให้ใบเตยก่อนนะครับผมเชือก อ่าวิธีที่เราจะพ่วงนะครับผม อ่าเราเราต้องพ่วงติดกันนะครับผมพ่วงติดกันก่อนเดินนะครับผมอ่าพ่วงติดกัน อืมจะโอบแบบว้าวุ่นมากแล้วจะโอบนะครับผมตอนนี้เปิดประตูเองแล้วโอบอู้ อู้ยะอู้สะเดาะกลอนเองแล้วโอบบุญอู้ยะอู้เก่งจริงคุณนายเก่งจริงอ่าเก่งจริงเปิดประตูเองแล้วอายะอายะอายะ อายะอายะเออจะเปิดประตูเองแล้วนะครับผมโอบบุญนะครับผม โอ้สีฟ้าไปใส่ลูกหลานสีฟ้าไปใส่รอก่อนรอก่อนรอแม่ก่อนลูก เออรอแม่ก่อนนี่วิธีการใส่เชือกของเรานะครับผม เตยเฮานี่เฮาสูงสูง เออนี่ เราต้องเราต้องพ่วงนะครับผมถ้าออกไปเที่ยวเพราะว่ารถเยอะ เออรถเยอะอะไรเยอะวิ่งไปมาไปมาอันตรายนะครับผม เขาเสื้อก่อนเตยเขาเสื้อก่อนลูกหละเออนิ่งเบรกก่อนจิ๊ก อืมเบรกก่อนเบรกก่อนตอนอ่าบักลาเขาของเราว้าวุ่นมากตอนนี้โอ้โหโอ้โห <laughs> อ่าสิเปิดอย่างเดียวได้นี่จะเปิดประตูอย่างเดียวได้นี่จะมุดออกอย่างเดียวได้นี่ ดูว่าจะมุดออกอย่างเดียวได้เลย <laughs> อ่าเปิดประตูเองก็ได้นะครับผมนี่โอ้โหวัยรุ่นใจร้อน วัยรุ่นใจร้อนเปิดประตูเองก็ได้ได้นี่นะครับผมเอาเข้าเชือกก่อนเข้าเชือกก่อน นี่คุณตาเข้าเชือกให้ก่อนนะครับผม โอ้ยนั่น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 เข้าเชือกให้ก่อนเข้าเชือกก่อนเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อึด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 หนึ่งสองสามเอาเอาเข้าได้ปะเข้าได้ <laughs> โอ้ย เข้าไม่ได้เอาเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โอ้เข้าไม่ได้ฉลาดได้ฉลาดแล้ว เข้าไม่ได้โอ้นี่ต้องเข้าเชือกก่อนนะครับผมเพราะว่าโอบบุญเราเริ่มโตแล้ว เออเริ่มโตแล้ว ไหนเขาเป็นพยาธิเขาเป็นพยาธิตอนเช้า เออเป็นพยาธิไหลปกตินะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมใบเตย เดี๋ยวเราหายาถ่ายพยาธิมาให้น้องอ้าวจูงไปเลยครับผมนี่เออมีคุณตาล่อเข้าได้นะครับ <laughs> ล่อเข้าเชือกได้นะ <laughs> เออถ้าไม่ใช่คุณตานี่ล่อเข้าเชือกไม่ได้ดินะครับผมเออล่อเข้าเชือกไม่ได้นี่ว้าวุ่นแน่นอนนะครับผม นี่เข้าเชือกก่อน เอาห่างนิดนึงห่างห่างเออห่างตัวนิดนึงโอเค อืม นี่มัดแล้วนะครับผมเราต้องมัดนี่ เราต้องใช้ความเร็วเราช้าไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบักลาเราจะดิ้นตลอด อ่าบักลาโอบุญเขาจะดิ้นตลอดนะครับผมเราเราช้าไม่ได้ นี่เราต้องมัดให้แน่นหนา เออบอกตามมัดให้แน่นหนาได้ได้ด้วยมามัดรวมไม่ได้เพราะเราไปงาน นี่แหละงานงานเดิมงานเดิม เออวันนี้วันเกิด อ่าไปงานเกิดวันเกิดพี่ดาวนะครับผมพี่ดาว เออไปขึ้นเตียงพี่ดาวอีกแล้ว <laughs> ไปขึ้นเตียงบ้านพี่ดาวอีกแล้วนะครับผมไปงานวันเกิดพี่ดาวนะครับผม เออนี่แต่งตัวหล่อจัดเต็มอีกเด้นะครับผมจัดเต็มอีกเด้ เออไปเลยไปเที่ยวเลยนะครับผมสีสันในงานได้บักลานะครับผม เออสีสันในงานได้บักลานะครับผมนี่คุณตาจับแล้วโอ้จำจำนิ่ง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 ว่าท่านเออจำจำนิ่งนิ่งนะครับผมจำจำนิ่งนิ่งนี่ โอบพร้อมมากเลยโอบจะไปอย่างเดียว โอบพร้อมมากเลยจะไปอย่างเดียวนะครับโอบบุญนะครับผม นี่กำลังออกเดินทางนะครับผม อ่าเดี๋ยวแต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อน เดี๋ยวแต่งตัวก่อนเตยแต่งตัวก่อนเออ แต่งตัวรอก่อนลูกแต่งตัวรอก่อนนะครับผม เอาแต่งรอไปแล้วโอบบุญ โอ้โหแม่ก็สวยนะครับผม ลูกก็รอตอนนี้โอ้โหกำลังเดิน <laughs> เดี๋ยวแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยหมวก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  นู่นด้วยผ้าพันอยู่นะ <laughs> โอ้ย ผ้าพันอยู่นะ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้ยแต่งตัวรอแต่งตัวรอ หมุนหมุนมั้งน่าจะหมุนหมุนกลับอีกข้างหนึ่งมั้ง เออมันมันมันพลิกไง เออมันมันไม่เป็นแบบ เออเป็นแถบนั้นต้องถอดออกก่อน กินกินหมดก่อนก็ได้เอากินหมดก่อน <laughs> โอ้ยควานมัวแต่กินอยู่นะครับผมควานนะครับผม โอ้โห ไปแล้วแต่งตัวรอแล้วไปไหนครับผมไปงานวันเกิดนะครับผมอบบุญ อู้หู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  หูหูรอลากดินเลย อะไรจะรอขนาดนี้โอ้โห หนุ่มรอเบอร์สี่ หนุ่มหล่อเบอร์สี่นะครับผมอะไรจะหล่อขนาดนี้โอ้ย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  อุ้ยเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนโอ้ย เอ้ย เบรกก่อนเอาบุญเบรกก่อนเบรกก่อนโอ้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 ว้าบุญแล้วโอ้ว้าบุญแล้วอู้ดึงดึงดึงโอ้ดูแม่ดูแม่ โอ้แม่ดอกทานตะวัน โอ้โห โอ้ดูแม่ดอกทานตะวันเอ้ยเอ้ยมานี่เร็วเร็วโอ้โหแม่ดอกทานตะวัน โอ้โหลูกดึงอย่างเดียวเลยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวรอก่อนโอ้โอ้โอ้รอพ่อก่อนลูก โอ้โหไปอย่างเดียวเลย รอพ่อก่อนลูกหลานรอพ่อก่อน โอ้โหไปอย่างเดียวไม่รอเลย โอบซิ่งโอบซิ่งของแท้ โอบซิ่งของแท้ตัวนี้แม่ ปะโทปะโทปะโท เออเบาลูกเบาเบาลูกเบา โอ้ยผู้บ่าวเสื้อแดง ใส่เบอร์สี่ด้วย โอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์ โอ้โห น่ารักมากน่ารักมากเต้าโอบของเรา นี่แต่งชุดให้ใหม่ก่อน แต่งชุดให้ใหม่ก่อนโอบบุญ หุยหุย หุย แวะก่อนแวะเพิ่มพลังก่อนโอ้โหปักหมุดแล้วปักหมุดแล้ว โอ้ปักหมุดแล้วปักหมุดแล้ว โอ้ยดูซอเตย โอ้ซอเตยก็ไม่ธรรมดาดิดอกทานตะวันเต็มหัวเลย เยอะเยอะดอกทานตะวันเต็มหัวเลยซอเตยปะโตปะโต โอ้โหโหโห โอ้ดอกทานตะวันเต็มหัวเลยซอเตย เยอะเยอะโอบซิ่งโอบซิ่งโอบซิ่งโอ้โหผู้บ่าวเสื้อแดง หล่อขนาดเลยผู้บ่าวเสื้อแดง อ่าเบกอนเบกอนเบกอนผู้บ่าวเบกอนอุ้ย หล่อคักหล่อแน่เลยบักละ อุ้ยท่อประปาเด้อท่อประปาเขาตัดออกแล้วบอกนาย โอ้โอ้ มีมีเอาเอาน้ำไหลน้ำไหลอยู่ใช่ไหม โอ้น้ำไหลอยู่นะครับผม เบกอนโอโอเบกอนลูกถ่ายรูปกับธรรมชาติก่อนลูก <laughs> ธรรมชาติที่เหลืออยู่ ธรรมชาติที่เหลืออยู่ เออถ่ายรูปกับธรรมชาติก็ลูกธรรมชาติที่เหลืออยู่ลูกอุ้ยอุ้ยรอคักรอคักโอ้มาหาพ่อแล้วลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้มาหาพ่อนี่คือแบบพุ่งมาเต็มที่เลยโอ้ โอ้พุ่งมาเต็มที่เลยได้โอบนี่เอ้ย โอ้อะไรจะรอปานนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหันมานะก่อนหันหน้ามาลูก โอ้โอ้หันหน้ามาก่อนลูก มาเลยมาเลย มาเลยมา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  มาพร้อมเพรียงกันลูกพร้อมเพรียงกันโอ้โหอย่างรอเลยลูก โอ้โหอย่างรอเลยลูกเยอะเยอะดูท่าเดินท่าเดินโอ้สายป่วนจริงๆเออดูท่าเดินสายป่วนจริงๆเนี่ยโอบนี่ โอ้ป่วนคักเลยป่วนคักเลยนี่ โอ้ดูท่าเดินป่วนคักเลยดูไปได้เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนลูก เออนั่นเออนั่นเออนั่นเข้าป่าแล้ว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 ให้ยืนนิ่งๆก่อนยืนนิ่งๆก่อนเร็ว ยืนนิ่งๆก่อน action ก่อนลูก <laughs> โอ้โหอยู่นิ่งไม่มีคำว่านิ่งสำหรับโอบ โอ้โหไม่มีคำว่านิ่งสำหรับโอบดูทำดูทำเดี๋ยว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  เบรกก่อนเบรกก่อนโอ้โหโอ้ไม่มีคำว่านิ่งสำหรับโอบแล้วโอ้โห โอ้โหว้าวุ่นมากเลยตอนนี้เอ้ยเอ้ยโอ้หมุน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 โอ้หมุนเป็นเข็มนาฬิกาเลยโอ้บุญเอ้ยหมุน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 เอาหมุนหมุน <laughs> โอ้ จะไปทางไหนนู่นดันไปนู่นไปทางนู่นไปเร็วไปเร็ว มาลงมามามา มานี่มามามา มาเร็วมาเร็ว มาทางนี้มาทางนี้โอบโอบมาทางนี้เออเข้าป่ามาทางนี้ลูกเออเข้าป่าเข้าป่าไปเลย เออเข้าป่าไปเลย <laughs> โอ้โห ว้าวุ่นมากเลยโอบเต็มถนนเลยนะครับผม โอ้โห อย่างว้าวุ่นอย่างว้าวุ่นเลย <laughs> เออเออเข้าป่าเลยรถเขาผ่านไม่ได้ลูกนะครับผมเออเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม โอ้โอ้ยาโอ้ก๊อกน้ำเขาลูกก๊อกน้ำ โอ้ยโอบไปโอบนะครับผมเออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็น กำลังใจให้กับครอบครัวน้องโอบุญด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีครับผม